สวัสดีครับ ต้นนะครับ วันนี้ก็ว่างอีกตามเคยก็ตั้งกล้องเล่นๆก็ตีกลอง สามช่า จังหวะ ก็อันนี้ก็ธรรมดาครับก็ครูสอนมา ก็โซโล่ด้วยกันนะครับขออีกที อ่า ก็แค่นี้ครับก็ถ้าเอาเจ้าทั้งหมดเลยก็ลอง ก็แค่นี้ครับก็ว่างๆก็ไม่มีอะไรทำก็มาถ่ายคลิปรีวิวเล่นๆอย่างเงี้ยครับ